สวัสดีจ้า พ้อกับช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินอีกแล้ว มื้อนี้พาบีเอ็มออกมาเก็บของจ้ะ เห็นดอกไม้บ่จ้ะลมพัด มื้อนี้พามาเก็บกระเทียมป่าจ้ะ ป่ากระเทียมป่ากับป่าผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ นี่จ้ะผักเสี้ยนฝรั่ง นี่จ้ะ นี่จ้ะกระเทียมป่าแม่นหมดจ้ะ นี่จ้ะกระเทียมป่า อันนี้ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ ดงมันเลยจ้ะนี่ มื้อนี้บ่ได้มาเก็บเด้อจ้ะมื้อนี้ เฮาเอาไปไว้หลายแล้วจ้ะนี่จ้ะ ดอกไม้มันเหี่ยลงมาจ้ะ นี่จ้ะกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ บ่ได้เอาถุงมือมานำมื้อนี้ นี่จ้ะ ดอกมันเต็มไปหมดเลยจ้ะพุ่นน่ะ ดอกขาวๆแม่นหมดจ้ะ นี่จ้ะ กระเทียมป่าเฮาผู้ใดก็อย่าตาลายเด้อ นี่จ้ะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งป่าผักชีล้อมบ้านเฮาจ้ะคือกับผักชีล้อมบ้านเฮาอันนี้กระเทียมป่าเด้อจ้ะ แม่นหมดจ้ะนี่ ข้างหน้าก็เป็นบ้านพักคนจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ มื้อนี้สิมาเก็บอันนี้ล่ะจ้ะผักเสี้ยนฝรั่งนี่ล่ะจ้ะไปเฮ็ดกินจ้ะ แม่นหมดพี่น้องนี่ มือใหม่เด้อจ้ะตาลายกันบ่ นี่จ้ะดอกมัน เอาไปทอดใส่ผักก็ได้จ้ะทอดใส่ไข่เอาไปผัดแซ่บจ้ะ นี่จ้ะดอกเพิ่นงามบ่นี่จ้ะดอกเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะแม่นหมดจ้ะแม่นกระเทียมป่าหมดจ้ะนี่รอบๆหม้องนี้มันสิเป็นอ่าสวนที่ว่าเขาให้คนเช่าเฮ็ดสวนน่ะจ้ะ ที่ว่าฝรั่งเขาเจ้าเช่าเฮ็ดสวนน่ะจ้ะ แม่นหมดจ้ะข้างๆนำนั่นดอกขาวๆแม่นหมด อันนี้ดอกฟังฟันสิงโตจ้ะ นี่จ้ะ เต็มป่าไปหมดหม้องกินเต็มเลยจ้ะแถวนี้ พุ่นบางพุ่นดอกบานแล้วพาพระเอกเขามาเขามาออกกล่องดอกจ้ะ ทั้งหนางอมา <laughs> มามามาเบิ่งบางนี่จ้ะหางงามจ้ะ ย่างเขามาข้างในนี่สิเป็นดง ดงผักตำแหน่จ้ะผักตำแหน่ฝรั่งจ้ะ อย่าไก่เป็นเด็ดขาดจ้ะทั้งแสบทั้งคัน นี่ค่ะเกิดแซมๆกันเลยจ้ะ ส่วนนั้นสิเป็นน้ำจ้ะ เป็นแหล่งน้ำลงไป ยังหาบ่ทันพอเลยจ้ะอัน ผักบุ้งฝรั่ง ให้แฟนพาหาอยู่เขาบ่ทันได้พาหาอยู่จ้ะ นี่จ้ะดงปลาทำแง่หมดจ้ะใครอยู่มื้อนี้ใส่กางเกงขายาวมาจ้ะ นี่จ้ะ กระเทียมปลา อันนี้ผักตำแง่ สิให้เบิ่งแนวเปรียบเทียบจ้ะ อันนี้ ผักเสียนฝรั่งจ้ะ ผักเสียนฝรั่ง นี่จ้ะผักเสียนฝรั่ง ส่วนนี้ผักตำแง่จ้ะ ใบสีคล้ายกันมากจ้ะ ผู้ใดไปเก็บระวังเด้อจ้ะ ผักตำแง่นี่ต่ำคนเจ็บอีหลีจ้ะ จ้ะ มันเฒ่าหมดแล้วจ้ะนี่ อันนี้เราก็สิมาเก็บ ผักตำแง่ไอ้ผักไอ้เสียนฝรั่งเนาะจ้ะมื้อนี้ เอาไปดองจ้ะมื้อนี้ เลือกเอาหน่อยอวบๆมัน เก็บเอาเลยจ้ะเต็มที่เลยจ้ะ ปลาเฮาดอกจ้ะ ถ้าสั้นก็เดี๋ยวขอโทษนำเด้อจ้ะ บ่ได้เอาขาตั้งมา นี่จ้ะ แม่นหมดจ้ะ อันนี้มันขึ้นดอกแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ เอาไปหาเก็บอันมันอวบๆเนาะ มื้อนี้สิบ่เอาผัก กระเทียมปลาจ้ะมื้อนี้สิเอาผักเสียนฝรั่งจ้ะ เอาไปดองกินจ้ะ ไล่ตาบ่จ้ะพี่น้อง ย่างเขามาอีกอันนี้สิเป็นผักซี่ล้อมจ้ะ ผักซี่ล้อมบ้านเฮา นี่จ้ะ เสียวให้เบิ่งเนาะจ้ะนี่จ้ะต้นมันสิเป็นจังซี่จ้ะ เอาไปอ้อมก็ได้จ้ะนี่จ้ะ ผักซี่ล้อมจ้ะ ยอด อวบๆยอดงามๆจ้ะ เอาไปใส่แกงอ้อมไปใส่แกงหน่อไม้ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะปนกันกับปลากระเทียม เต็มไปหมดเลยจ้ะ นี่จ้ะ กินคือกันกับผักชีล้อมบ้านเฮาเอาไปกินกับลาบก็ได้จ้ะ โอ้ยได้ยินเสียงเอี่ยมบ่พี่น้อง แม่นหมดจ้ะนี่ดง เก็บเอาจ้ะ สิเอาหลายเอาหน่อยปานใด จ้ะ ปะเฮาไปต่อบัดนี้ ส่วนมื้อนี้เป็น ป่าดอกฟันสิงโตจ้ะหรือว่าผักขี้เหล็ก ฝรั่งจ้ะนี่จ้ะ ก็ต้นเขา สิเต็มไปหมดเลยจ้ะ อันนี้มันบานหมดแล้วเนาะ มือสั่นแน่เด้อจ้ะ มันบานหมดไปแล้วขาวไปหมดเลยจ้ะ ชี้ออกไปตรงนานั้นแม่นหมดจ้ะดงกระเทียมหมดเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องอันนี้คือผักซี่ล้อมจ้ะที่เอาให้เบิ่งเมื่อกี้นี่เนาะนี่จ้ะต้นเขาสิเป็นจังซี่ นี่ แบบนี้เลยจ้ะ ยอดจังเสียเฮาเอาไปกินจ้ะ นี่จ้ะ ยอดจังซี่ เอาไปกินจ้ะ ลวกกินเอาไปใส่แกงอ่อมแกงหน่อไม้ก็ได้จ้ะ หลายคักจ้ะเต็มซองข้างทางแม่นหมดพุ่นจ้ะ อยู่ใกล้ๆบ้านจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิขึ้นแซมกันเทิงกระเทียมป่าจ้ะแม่นหมดเลยจ้ะ จ้ะ ไปจ้ะ เฮา ไป ต่อกับ ฟารารีเฮาจ้ะ <laughs> อันนี้ก็แม่นจ้ะนั่นขาวจุ้นพูนนั่นแม่นหมดจ้ะ คือกระเทียมป่าจ้ะ ส่วนนี้ดอกไม้จ้ะสวยๆเก็บมาฝาก ไปต่อกันจ้ะ นี่จ้ะ มองข้างทางนี่ทางหลายจ้ะ ดอดฟังสิงโต ดงตำแย่ ดงผักซี่ล้อม ขาวๆนั่น กระเทียมป่าจ้ะ แม่นหมดจ้ะอันนี้ดอกฟันสิงโตจ้ะ เหลืองๆแม่นหมดเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ บ่ต้องไปไกลจ้ะหาเก็บกินมั่งนี่ มาเนาะจ้ะบัดนี้คลิปนี้เฮาก็มาลากันไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ชมสวนสวยๆกับดอกกระเทียมป่าจ้ะ เดี๋ยวลาจะไปเก็บ รูปให้เบิ่งเด้อจ้าขอบคุณทุกทุกคนนะจ้ะที่เขามากดแชร์กดไลค์กดติดตามสะใภ้เมืองเบียร์จ้าพาเฮ็ดพากินสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้นะจ้าแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า